แก่งสะเลกอนดอนใหญ่ เวลาค่ำๆแลงๆ พื้นที่ทำมาหากินสมัยแต่ก่อนครับ แต่คุมื้อนี้ผมล้ามือแล้ว <laughs> แต่ก่อนแถวนี้โอ้ ทุกซอกทุกมุม สมเกียรติรู้หมดครับ ทุกซอกทุกมุม ไม่ว่าฝั่งโน้นหรือว่าฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าบ่ได้ลงสัมผัสมานี่โอ้สิบปีกว่าแล้วครับ แก่งสะเลกอนดอนใหญ่ พี่น้องสองฝั่ง ชาวประมงน้ำจืดนะครับ แถวนี้เป็นหม่องทำมาหากินของชาวประมงน้ำจืด โน่นยังไม่ขึ้นจากโขงเลย เห็นไหมครับโน่นโน่นยังไม่ขึ้นจากโขงเลย หาปูหาปลาครับ
สามสองสอง